ลองดูข้อ 26 นะครับ เราเริ่มดูจากสิ่งที่โจทย์ถามก่อนนะครับ ตรงนี้เราพยายามจัดรูปตรงนี้ก่อน a กำลัง 6x ลบ a กำลังลบ 6x มันจะเท่ากับ 1 ส่วน a กำลัง 6x อย่างนี้เนาะ ครูก็คูณเข้าไปด้วย a กำลัง 6x ทั้งเศษและส่วนนะครับ เพื่อให้ส่วนเท่ากันเนาะ มันก็จะได้เป็น a กำลัง 12x ฐานเหมือนกันคูณกันเลขชี้กำลังบวกกันเนาะ ส่วนด้วย a กำลัง 6x นี่ตัวเศษนะ ตัวส่วนนะครับ ตัวส่วน a กำลัง 2x ลบ a กำลังลบ 2x ก็เป็น 1 ส่วน a กำลัง 2x เนาะทำให้ส่วนเท่ากันก็เหมือนเดิมคูณด้วย a กำลัง 2x ทั้งเศษและส่วน a กำลัง 2x แบบนี้นะครับ เราก็จะได้ a กำลัง 4x ลบ 1 ส่วนด้วย a กำลัง 2x นะครับ มันหารกันอยู่เนาะ มันหารกันอยู่ ครูก็เขียนไป a กำลัง 12x ลบ 1 ส่วนด้วย a กำลัง 6x หารด้วย เปลี่ยนตัวส่วนยาวๆเป็นเครื่องหมายหารนะ a กำลัง 4x ลบ 1 ส่วนด้วย a กำลัง 2x การหารเศษส่วนนะครับ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนตัวหลังนะ a กำลัง 12x ลบ 1 อันนี้ตัวหน้านะเหมือนเดิมนะครับ เขียนเหมือนเดิมก่อน a กำลัง 6x แล้วก็เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนตัวหลังก็จะได้ a กำลัง 2x ส่วนด้วย a กำลัง 4x ลบ 1 แบบนี้เนาะ ทีนี้ไอตัว a กำลัง 2x กับ a กำลัง 6x ที่เป็นตัวส่วนเนี่ย ก็ตัดทอนกัน ตัดทอนกันนะครับ มันก็จะเป็น a กำลัง 12x ส่วนด้วย เหลือ a กำลัง 4x อยู่ตัวนี้นะ แล้วก็คูณอยู่กับ a กำลัง 4x ลบ 1 อันนี้คือเราจัดรูปจากสิ่งที่โจทย์ถามนะครับ อันนี้จัดรูปเรียบร้อย จัดรูปเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราต้องการ a กำลัง 12 นะ a กำลัง 12 หา a กำลัง 12 เราดูจาก a กำลัง 4x ตัวนี้นะครับ เท่ากับ3ลบ2รูท2ตัวนี้โจทย์ให้มาเนาะ ครูก็ยกกำลัง 3 เข้าไป 2 ข้าง ยกกำลัง 3 เข้าไป 2 ข้างนะครับ ยกกำลัง 3 เข้าไป 2 ข้างปุ๊บครูลืมลบ 1 ตรงนี้เนาะ มีลบ 1 ด้วย ลบ 1 ไปเราจะใช้สูตรหรือว่าใช้วิธีกำลังสองสมบูรณ์อย่างนี้ก็ได้นะ3ลบ2รูท2กำลัง2แล้วก็คูณกับ3ลบ2รูท2อีก การคูณตรงนี้ก็ครูไม่ได้คูณให้ดูนะ แต่ว่ามันจะได้ 98ลบ70รูท2ตรงนี้เราน่าจะไปคูณเองได้นะครับ ทีนี้ตัว a กำลัง 4x a กำลัง 4x โจทย์ให้มาแล้วเนาะ a กำลัง 4x มีค่าเท่าไหร่ ก็มีค่าเท่ากับ3ลบ2รูท2เรากำลังคิดตัวส่วนตรงนี้นะครับส่วน a กำลัง 4x ลบ1นะครับ a กำลัง 4x ลบ1มันก็คือ3ลบ2รูท2ลบออก1นะครับ ก็3ลบ1ได้2ลบ2รูท2อย่างนี้ใช่ไหมโอเค ซึ่ง a กำลัง 4x ตรงนี้มันคูณอยู่กับ a กำลัง 4x ลบ1เนาะทีนี้เราก็จะมาเขียนรวมกันตัวเศษกับตัวส่วนนะเราจะได้เอาตรงนี้มาเขียนนะไฮไลท์ตรงนี้กับตรงนี้กับตรงนี้คูณกันนะครับ เราจะได้สิ่งที่โจทย์ถาม เราก็จะเขียนเป็น 98ลบ70รูท2แล้วก็3ลบ2รูท2คูณอยู่กับ2ลบ2รูท2นะครับได้แบบนี้ ตัวส่วนคูณกัน ตัวส่วนคูณกันออกมาทำเป็นผลสำเร็จมันจะได้ตัวเศษครูเขียนเหมือนเดิมนะครับ มันจะได้ 14ลบ10รูท2นะครับ ซึ่งตัวเศษถ้าเราดึง 7 ออกมานะครับ ดึง 7 ออกมามันจะเป็นเหลือ 14ลบ10รูท2เหมือนกันกับตัวส่วนนะครับ แล้วเราก็จะตัดทอนได้นะครับ 14ลบ10รูท2แบบนี้นะครับ ก็ตัดทอนปุ๊บปุ๊บ ก็เลยตอบ 7 นั่นเอง ข้อนี้ตอบ 7 นะครับ ขอบคุณครับ